รายงานข่าวด่วนจับตาศึกซักฟอกล็อกเป้านายกแพทองธารสะพัดดิวลับดิวใหม่ไฟกระพริบสีส้มน้ำเงินคู่จิ้นใหม่หัวใจว้าวุ่นครับต้องบอกว่าเรื่องนี้หลายคนจับตามองเรื่องราวของศึกซักฟอกที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันจันทร์ที่ 24 ถึง 26 มีนาคม 2568 แต่ที่โฟกัสโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวของการล็อกเป้านายกอิงแพทองธารชินวัตรแล้วลากคุณทักษิณชินวัตรเข้ามาอยู่ในญัตติด้วยนะฮะโดยก่อนหน้านี้เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าในส่วนของฟากฝ่ายค้านนะฮะโดยแน่นอนว่าจะมีการล็อกเป้าไปที่นายกแพทองธารชินวัตรแต่ถ้าย้อนกลับไปก็จะเห็นว่ามีการขุดประเด็นต่างๆมากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของที่ดินเขากระโดงเรื่องราวของกองทุนประกันสังคมรวมถึงการจัดซื้อจัดจ้างในกระทรวงศึกษาธิการและที่สำคัญเรื่องราวของการเลือกสวที่มีการปักหมุดว่าเอ๊ะเรื่องนี้มีการฮั้วกันหรือไม่แต่ท้ายที่สุดฝ่ายค้านทิ้งทุกประเด็นร้อนที่เล่าให้ฟังไปล็อกเป้าที่นายกอิงแพทองธารชินวัตรแล้วลากคุณทักษิณชินวัตรมาแกงกลางสภาด้วยซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้กลุ่มการเมืองเขาวิเคราะห์กันนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการล็อกเป้าเนี่ยเกิดคู่จิ้นใหม่ครับส้มน้ำเงินซึ่งเรื่องนี้มันมีที่ไปที่มา1นาทีเล่าให้ฟังก็เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของ 25 สสพรรคประชาชนฝ่ายค้านซึ่งจะต้องอาศัยพลังของสีน้ำเงินมีเขาบอกแบบนี้ช่วยปัดเป่าแล้วก็ช่วยให้รอดพ้นจากการถูกขึ้นเขียงก่อนที่จะเสี่ยงหลุดเก้าอี้สสและก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองแต่ที่ต้องแลกกันมาก็เพื่อการไม่ซักฟอกรัฐมนตรีจากฟากฝั่งของพรรคสีน้ำเงินนั่นเองนี่ขอบคุณจากมติชนด้วยนะฮะทำให้เกิดดิวใหม่หัวใจวาวุ่นนั่นก็คือดิวสีส้มและสีน้ำเงินซึ่งกระแสคู่จิ้นใหม่หลายคนยังไม่เชื่อว่าจะเป็นเช่นนั้นจริงหรือไม่เพราะฉะนั้นจับตาครับนี่คือข้อมูลที่ลึกที่สุดดิวลับใหม่ล่าสุดส้มน้ำเงินคู่จิ้นใหม่หัวใจวาวุ่น